สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอล FA คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 รอบชิงชนะเลิศนะคะ แข่งขันกันที่เวมบลีย์สเตเดียมประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 ผลการแข่งขันปรากฏว่าปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์สมัยแรกไปครองได้สำเร็จนะคะ หลังจากเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกรีแชมป์ 7 สมัย ไปด้วยสกอร์ 1-0 โดยได้ประตูมาจากเอเซ่ในนาทีที่ 16 ค่ะ นั่นทำให้คริสตัลพาเลซจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการระดับประเทศครั้งแรกของสโมสรนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เข้าชิงมาแล้ว 2 ครั้งแล้วก็พลาดทั้งหมดแล้วค่ะ โดยพาเลซจะได้โควต้าไปเล่นในยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ